แม่งพอกูพูดเรื่องจริงให้กูเลิกอีอ้อร้อ
ทำไมที่พูดอย่างนี้ไปว่าลูกคู่ทำไม
กูกันปากมาหลายคืนแล้ว สามเดือนแล้วกูมาที่แหลงกับใครกูวิดีโอคอลไปกูก็ไม่รับ
สามเดือนแล้ว
สามเดือนแล้ว วิดีโอคอลไปหนังใจพ่อกูตำไปที่ก็ใส่วิกได้โอ้สุดยอดเลย
อืมตุนกระหม่อมเนี่ย
เอออย่าไปเครียดพี่น้องประชาชนไม่เป็นไรนะ
นี่ทูลกระหม่อม
เออฉันเกลียดประยุทธ์อยู่สิ่งเดียวนี่ไม่ให้ห้าพันกู เกลียดแม่มสมัครก่อนเพื่อนพอ รอตรวจสอบรอตรวจสอบพอเปิดเป็นเกษตรกร เกษตรกรเรียกแม่นากูยังไหนสักบิ้งหนึ่งแล้ว นี่พวกศิลปินเนี่ยนายกลองนี่เป็นเกษตรกรมือโบ้งกับเกษตรกร เออแต่ถ้ามือบิ๊กเกษตรกรกูไม่ว่า
เขาปลูกอะไร
ปลูกต้อมเต็มเรือนเลย อันนี้เนี่ยนี่แต่ว่าพ่อจะรวยเกษตรกรก็ไม่เป็นไร
พ่อจะรวย
ใช่นี่ก็ปลูกกันแล้วนี่เต็มหมดปักบุ้งมั่งปักอะไรมั่ง
โอ้เกษตรกร
ใช่เนี่ยเลยนาสวนผสมเนี่ยอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ปลูกไว้เยอะ
อ่าผักไทซิมเจ็ดต้น คงสี่ต้น ผักบุ้งสองหยุม
อะไรก็ไม่รู้
อันนี้เกษตรกร อย่าลืมใช้ปุ๋ยในหนังนะเดี๋ยวก็ตูมาให้น้องเข็ม เนี่ยลูกกูโรงนี้ซื้อของกูหมดแล้วใครไม่ซื้อกูหักค่าตัวนะ
นี่ขายปุ๋ยด้วย
ออกขายปุ๋ยพวกหนังไม่ได้ทำไรหนูโบโดราจะขายปลาเค็มแดดเดียวไม่แรงกว่ากู
มโนราอะไร
โดราอีดักดูดนู่นจะขายแดดเดียว เอาแต่เธอไม่ต้องตกใจวันนี้จะจะต้องพาประกาศนะ ให้หมาหมาดประกาศว่าฟ้าชายเทพกรอยู่แห่งหนตำบลใดก็ขอเดินทางนิวัตกลับก็สู่นคร
ก็เชิญพระองค์รับสั่งเถอะเพคะ
อำมาตย์ก็ไม่รู้พ้นไหนไปนั่งอยู่ด่านไหนอีก เอออำมาตย์มันนี่ก่อนแล้ว อำมาตย์
เออกราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะ บัดนี้ข้าพุทธเจ้าอำมาตย์รันชัยได้เข้าเข้ามาเอ่อเข้าเฝ้าฝ่าบาทตามพระกระแสสั่งแล้วพระเจ้าค่ะ พระองค์มีกระแสรับสั่งรับสั่งมาด้วยเกล้าเถอะพระเจ้าค่ะ
คืออย่างนี้ท่านอำมาตย์ วันนี้เราขอให้ท่านอำมาตย์ออกเดินทางไปประกาศ ว่าฟ้าชายเทพกรอยู่แห่งหนตำบลใดก็ออกบอกขอเดินทางกลับก็สู่นครนะ ไปรับสั่งเดี๋ยวนี้
ทูลลาแล้วพระเจ้าค่ะ
เออพระจอมพงษ์ทรงรับสั่ง กับเสนามาตย์